มาเนี่ย เห็นบ่
เมนู เดี๋ยว
ครัวไข่เจียว ข้าวหน้าบูด90ข้าวขาหัก90ต้มตับต้มปอด170 แกงเลียง1
โอ้
2 3 500
โอ้มันเลี่ยงเนาะ
ต้มไม่มีรสชาติ300
โอ้ยเฮ็ดหยังเมื่อกี้ <laughs> เอาคือเอาว่างไหมใส่
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ว่าสิตักเอาใส่คือเก่านะมันปนกันแล้วเด้จักเป็นน้ำตาลนี่แม่นนั่นคือนี่พูด
เออ เอาตักเอาทั้งทึ่งก็ได้ของดีมีน้อย
โอ้ยสร้างมันเอาตามนี่แหละหน่อยใส่หน่อยนี่หลายใส่หลาย
เออ โอ้ยยุมเอาทั้งทึ่งได้อยู่ เออนั่นแหละ ยังหวานอยู่แม่นบ่
เว้าบาปเนาะหนูเสียงตายบัดนี้
อันนี้ละเขาว่าลดน้ำตาลคว่ำเนี่ยแม่นอันนี้ละ
กิน มันเหนีย เหนียไอ้มาจิ้มเบิ้งบ่เสียเอาเสาจิ้มเบิ้งบ่นี่
ฮะ บ่มันบ่ซิมละ
เหนียไว้
สิเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
เอา เอาสิตำแจ่วซะลดน้ำตาลความซ้ำ
ตำแจ่วบ่โอ้ยลดน้ำตาลคว่ำเดี๋ยวค่อยเปิดไฟเสริมก่อน
บ่เหลือพี่น้องน้ำตาล
โอ้สังเกตเพิ่งสังเกตเห็นหัวไปถือหยังมาเนาะบัดนี้
โอ้แดดมันแห้งครับ
โอ้แดดแห้งแดดเผา
เห็นเนี่ยเดี๋ยว เห็นเนี่ยน้ำตาลคนทำไม
พูดแล้วร้านน้องหลาพูดละ
โอ้
โอ้
หนาวแล้ว
เปิดไฟเสริมก่อน
จักหน่อยก็ได้พี่น้องไปซื้อน้ำตาลกันครับลดน้ำตาลความ
เอา ตำแจ่วเฮ็ดหยังกินกับหยังตำแจ่ว
ย่างใส่หมูครับ
ใส่หมูสายใส่หมู
อยู่พุ่นครับ
โอ้
เดี๋ยวนั่งเอาลงเลยครับโอ้โหเฮียเฮีย
โอ้
บ่ได้กินดอก
เออ โอ้ย
โอ้ยย่อยแล้ว
นี่
เงินให้หาสวัสดี
ย่อยย่อยแล้วย่อย
ซื้อน้ำตาล
ย่อยแล้ว
ยังไม่ได้
หมักแล้วบ่นี่ ใส่หมูนี่
จากสูตรใดของป๋าหรือเปล่า
โอ้สูต
สิไปซื้อหอมน้ำ
รครัวไข่เจียวเนาะ
ครับบ่ได้มาครับเอาใส่เลยครับเดี๋ยวผมสิเอาเกลือห้อย
โอ้ยเก๋อ
เนี่ย โอ้ยมันเป็นสูตรเนาะ
<laughs> ต้องมักซอสซีอิ๊วเหรอวะ โอ้
ซอสซีอิ๊ว
ยังไฟเอาเอง <laughs> ซ่องนี้อัน เป็นทั้งสตาร์เป็นทั้งผู้ถ่าย <laughs> พี่น้องครับยังไฟแฟดเอาเองอีก
ถ่ายแล้วมันก็เป็นตากินอยู่ตั่วล่ะเนาะ
<laughs> โอ้มือกีตาร์ของเราเป็นคนย่างไปนี่
ครับผม
เอาทาน้ำตาลก่อนเนาะย่างทาซะ
มีที่ว่างอีกบ่
เดินว่างเนี่ย
อ๋อมีแม่ค้ามาถามเช่าที่สิเปิดร้านข้างร้านครัวไข่เจียว
โอ้ เต็มแล้วครับช่วงนี้มีครบเต็มแล้ว
เขาสิเปิดเบเกอรี่แหม
โอ้
เบเกอรี่บ่
ได้มาแล้ว
เออ
เดี๋ยวติดต่อครับไปซุ้มขายน้ำให้ เขาบ่ค่อยมานะช่วงนี้ น้ำก้อนก็บ่ค่อยได้ขาย
อิหยัง
เลที่เผ็ดที่สุดในโลกครับผม
เป็นไดเนาะน้ำตาล
ก็อยู่ครับ
น้ำตาลมาแล้วครับผม
มันฝรั่งทอดที่เผ็ดที่สุดในโลก
นะครับมาแล้วไม่ต้องแกะดอกนี่เฮีย
หนึ่ง หนึ่งเลย
เอาเลย
<laughs> สิเฮ็ดจั่งใดวะนี่เอาเลย
เอาเลยบ่
แดง
แค่ชิ้นเดียวนะ
โอ้ยเครื่องเว้ย
1 ล้านเม็ด
หนีแล้ว
ให้กินแล้วก็ค้างไว้10
หือ
เครื่องเว้ย
นาที
โอ้
โอ้พ่อครัวเราหัวร้อนหัวร้อนบ่ได้เดะเฮ็ดสีใหม่อะ
นะครับ หัวห้อนครับเบิ่งหัวแล้วเนี่ย
น่ะมันมีตาระดับอะ
ตามเลย
พี่เอา
คำหนึ่งแล้วค้างไว้10 นาที
เอียง
เท่ากับพริก1 ล้านเม็ด
ซิมเลย
คำหนึ่งก็คือค้างไว้10 นาที
เนาะ
ผี
แค่แผ่นเดียว
มีหยังวะ
บ่
นั่นน่ะ
บ่เกี่ยวกินเลยเบิดแผ่นเนาะบ่เอา
อุ้ยหยังเนาะนี่
แค่แผ่นเดียวนะ
อ๋อ
คนละแผ่น
อิหยังเนาะพี่น้องอันนี้ดำๆนี่
พริก
แค่แผ่นเดียวนะ
พริก
พริกแผ่น
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกครับมันเลครับ
เบิด บ่
พริกแผ่นบ่
ต้องข้าง
เลที่เผ็ดที่สุดในโลกสั่นว่า
เห็นบ่
อ๋อลองชิมเบิ่งมันสิเป็นแนวใด
เท่ากับเลหนึ่งละอันพริก1
ซิมมึงวะ
ล้านเม็ด
บ่กล้ากินซ้ำบาด
กล้าเจ้ากินก่อนแม่เจ้ากินแม่เอาแม่เออเอาแม่
เอามากินแม่
โอ้ว่าเป็นตาย้านเนาะ
เออ
อ๋อเกิดอะไรนี่
ไม่สลัดเนาะ
แล้วก็ต้องค้างไว้10 นาทีห้ามกินน้ำ
เรียนหนังสือมาเนาะก็ใส่น้ำตาลกินตัวเฮานะ
แม่นบ่โอ้โฮสูตรแก้เผ็ดแม่นบ่
ห้ามกินน้ำเด้10 นาที
โอ้ประกล้าศกินเว้ย
อืมเป็นจั่งใด ส่องสีหน้าใกล้ๆ
นัวบ่
เห็นปะ
หาเกลือบ่เอ้าเกลือผงชูรสนำเข้าไป
<laughs>
<laughs>
มา
ว้าว
มา
เดี๋ยว
เฮ้ย เอา
อืม
พี่น้องครับสุดยอดครับ กินแมนพวกเราจะไม่อย่างนั้นบ่อยแล้ว
บอกมาดู
<laughs>
มันเผ็ดแห้งวะ
โอ้ขนาดกินนิดเดียวนะ
เดี๋ยว10 นาทีเด้
<laughs>
ปากแล้ว
เผ็ดหรือไม่เผ็ดมันเผ็ดหรือมันร้อน
เดี๋ยวกินแล้วกิน
มัน
บูสิหน่อย
มันแส่บ่
บอครับก็จังออกฮ้อนครับ
อืมมันออกร้อน
ครับฮ้อนแล้วอารมณ์ฮ้อนบ่อยแล้ว
<laughs>
แผ่นเดียวไม่เป็นอย่างหรอก
บ่เป็นหยัง
กินอะไรแผ่นมันกิน
เอาเป็นอีหลี
อืม
แป๊บเดียว
ข่อยสลัดข่อยกินน้ำตาลใส่เนาะ
<laughs>
แบบซุปปอซีนะ
ต้องเอาจ้ำน้ำปลาวะแก้เผ็ดน่ะ
เปิดกินได้เหรอ
ใช่เหรอวะ
อืม โอ้ส่องเบิ่งทางนี้
มันใส่พริก พิปเปอร์
ย่างไส้ของเรากำลังเหลือง คือ
ช็อต ช็อตเปปเปอร์ อู้อันมันจะมีมาม่านะมาม่าอู้ข่อยหักแตกเลยผิดจนหักแตกเลย
โอ้ยบังเงาเจ้าของ อื้อฮือนี่
ไปเรื่อยๆครับผม
จนขาสั่นบ่มีแห้งยืนเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เธออยากกินข้าวโป่งไหม
เอาแบบซวงเลยบ่
อ๋อ
มือกล้องใหญ่มองก่อนบัดนี้
ทรมานเลยใหญ่
โอ้โฮนี่เห็นผู้ย่างนำ
เผ็ดแห้งเหรอ
โอ้เสียง
เผ็ดแห้งเหรอ
หมอ
บ่ดอก
โอเพชรซ้ำกินพริกดอก
อยากให้เรากินอีกเด้อ
มันกินแผ่นเดียวนี่
มันมีที่ว่างอ่ะ
ต้องกินหลายๆ
ตัวเดี๋ยวตัวนั้นมันก็อยู่หมด มันยาวบ่มันยาวก็ใช้มีดดวงนี้ตัดว่า
กินยากกว่านั้นก็ซื้อมาอย่างดอกเว้ย
โอ้ต้อง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เพิ่นได้ถอนมาว่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
อือฮึ <chuckles> จารย์ยิ่งศักดิ์นี่เป็นไผ
เอาเจ้าบูจักว่ะ
เออ
เอาเจ้าคือนั่นแท้
อันที่ว่าวาดศิลปะนั่นบ่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าศิลปะ
เออ ที่วาดศิลปะดังๆน่ะนะ
บ่แม่น
ว่า
อันนั้นเราซื้ออย่างเฮ้อว่าศิลปะ
<chuckles> จักชื่อบ่ได้ <chuckles>
เป็นผู้เฮ็ดอาหารเก่งๆนั่นแหมออกโทรทัศน์ช่อง
อืม
ทรงผมลากไส้เห็นบ่
บ่แม่น ผู้งามๆกว่าหมู่หั้นนะเฮ็ดออกรายการอาหาร
ไปแสบดีล่ะ
ซุมื้อโอ้ยบ่เคยเบิ่งรายการอาหารจั่งซี้นะ
อืม
อือฮึบ่จื่อ
อืม
จัก
ไปติดไปเบิ่งเลาเด้อเลาเฮ็ดอาหารแนวกินแซ่บๆเป็นเชฟื
จักเลาชื่อหยัง อ ม
โอ้ยเลาออกจะดัง ข้อยเบิ่งเลาตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยจนฮอดใหญ่พู้นน่ะ
สมองเฮ็ดเก่งเนาะ
บ่ ข้อยเบิ่งเลาแหมข้อยอยากกินนำเลาเด้อนั่นน่ะ
เอาไปให้แล้ว
บ่ เอามาหยังเดี๋ยวนี้เว้ย
เราอยู่
เอามาหยังเว้ยบ่เว้ยมันสิบ่แล้วเว้ย
โอ้ยครับ เอาอีก
มันเผ็ดอีหลีบ่
เออเอาดู
ยาครับซิมากัน
อ๋อแล้ว
เอาซิมนี่
อะ
อุ้ย
มาเกลือมาเกลือ
แม่นอีหลีบ่เดี๋ยวครับพี่น้องชิมอันนี้ก่อน จักแม่นหยังอันนี้
นี่ครับ โอ้แต่ว่านี่เดี๋ยวครับเขาไม่จ่ายครับเขาไม่จ่าย เขาจ่ายเขาไม่จ่าย
มันฟ้องเออ
อืม
บ่เผ็ด
เดี๋ยว
อื้อมันน้ำตาลเหี่ยวว่ะ
กินน้อยเดียวมันท้องวืดๆเลยบัดนี้
เตามันอยู่พุ่น
ว่าอยู่ว่าน้ำตาลเหี่ยเจ้าก็บ่บอกเขานี่ก็ได้
ขึ้นมาอยู่จั่งใด
โอ้ลดน้ำตาลคว่ำอีกแล้ว <chuckles> คว่ำรอบสองน้ำตาลนี่
หาแนวมาใส่นะน้ำตาลความอีกแล้ว
โอ้
<chuckles>
โอ้ยเกลือ
เกลือใส่เกลือ
โอ้เผ็ดๆ
เลยเด้อบาทนี้เด้อ
อย่างนี้ครับเด้อพี่น้อง
อู้เหงื่อออกฮ้อน
อือฮึ
หัวเลยเด้อ
โอ้ขี้มูกไหลเลยบัดนี้
จากหนาวเป็นร้อนเลยบ่นะ
อู้เหงื่อออกหัวแล้ว
ขนมหยังเผ็ดกะด้อ เราต้องซื้อมาใส่ตำบักหุ่งบัดนี้จั่งบ่เปลืองพริก
<laughs>
อืม
เอาเลย
ใส่เกลือก่อนได้ปะ
โรยเกลือบ่
โอ้ยเกลือ
อ๋อ เอื้อขึ้นมา
โอ้ ต้องเอาขึ้นใหม่ๆแล้วจั่งโรยบ่หรือโรยตอนดิ
เอานี่เอานี่
อืม
โปรตีนกับที่ห้วยพูดแหละ
เฮ้ยห้วยธรรมดาก็บ่แม่นห้วยไอ้ไข่เจียวนะ
อืม
เนาะ วานไปแค่
อื
มื้อเช้านี่เบิดเนี่ย
ม
คืออันน้ำตาลเนี่ย
โอ้บางเงาเจ้าของ
มดแดงออก คนเอาเด้อ
โอ้โฮ
เฮ้ย
อืม
เบรกฟาสต์เบรกฟาสต์
ตื่นเลย ไม่น่าบอก
โอ้ตื่นมาบ่เห็นเจ้าเนาะ
บ่เห็นเลยเขาออกบ้านแล้วเนาะ
ไปเฮ็ดงานแล้วเนาะ เจ้าไปจักโมงพี่
งงแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้นี่ยังคือเก่าบ่นี่ ผิงไฟคือเก่าบ่
มีดเด้กูเดี๋ยวมีดไปมายืม
สนามหอนคือเก่าบ่
โชว์
โอ้
ใส่ทั้งน้ำส้มทั้งมะนาว
เสาเล่นบ่
ครับ
6 โมง
เดี๋ยวค่อยขึ้น
หาแนวมาใส่
หือสุกแล้วบ่
สุกไหนไปต้มไหม
บ่อันนี้ว่านึกว่าสุกแล้ว
หาแนวมาใส่หาแนวมาใส่
อาจารย์บอก
เป็นไดเนาะ ช่องก่อน
หากันไกลดินะ
เอามาหยัง
ตัดใส่
โอ้มันสิระเบิดบ่บ่ระเบิดนะ
บอกสิตัดมาจิ้มแจ่วจิ้มเบิ่งเนี่ย
โอ้ โอ้ได้การได้การ โอ้ยเกลือ
ไม่เสีย
สุดยอดครับพี่น้องครับ
เออ
ไส้
ยืมกันนะ
ไส้สะอาดครับ ต้องไส้น้องใสครับผม
บ่เสียดอก อยู่ใส่ก็สะอาดเบิดล่ะ
ร้าน
หยามร้อนเหียนอยู่
โอ้ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวพี่น้องอวยกล้องมาทางพี่ก่อนเพิ่นซิมแล้ว
แม่นแล้วบ่
บ่
โอ้พ่อครัวเพิ่น อืม บ่ตัดแต่ที่แรกเนาะ
ยืมปล่อยย่อพุ่น
เอาซะเป็นตาได้ซิมอยู่ ซอยเผื่อผู้ถ่ายนำ
เอาครับ
<laughs>
เอา
เอาผู้ละตอนพอดี
ครับ
ซิมนี่คือการซิม เป็นจั่งใด
สม
แจ่วนี่บ่ เป็นแซ่บน้ำรสน้ำตาลความนี่มั้ง
มันบ่เผ็ดนะเอาพริกใส่ก็ได้วะ
อืม
เอาพริกใส่มันบ่เผ็ดไหม
อืมๆ โอ้เขาว่ากิน ปลาหมึกย่างรสชาติเดียวกันเลย
มันบ่
อืม
อู้ทานข้าง
แบบซีฟูดเลย
ข้างไปเด้อ
เออมันก็มีหมด
อืมได้การได้การ
ไปไหนให้ขายแล้วบ่
ไปตายให้ขายอยู่
ไปเบิ่งมาเบิ่งเมนูมาเบิ่งเมนู
เบิ่งเมนูบ่
มานี่ เห็นบ่
เมนู เดี๋ยว
ครัวไข่เจียว ข้าวหน้าบูด 90ข้าวขาหัก90ต้มตับต้มปอด170 แกงเลียง1
โอ้
2 3 500
โอ้มันเลี่ยงเนาะ
ต้มไม่มีรสชาติ300 เครื่องดื่มน้ำว่าง20น้ำกระทืบลุม50 น้ำฟอง30เงี้ยวอูด80น้ำสี
โอ้โฮ อืม อืม
เออเงาอูด
500 น้ำหิน2
โอ้
เดี๋ยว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 
20 บาท
เดี๋ยว
ฮะ
ยังคือเงาอูด
เบียร์
บ่
เดี๋ยว <chuckles> เงียบอูดเด้ซะบัดนี้
ฮะ
เงาอูด
เงี้ยวอูดกับเบียร์รสชาติเดียวกันจะไปดมกินเงี้ยวได้ไหม
โอ้
มันเป็นฟองคือกันวะ
เป็นอยู่แล้วน้ำฟองเด้บัดนี้
เออเรื่อง ฮะ ใส่
น้ำฟอง
น้ำฟองกับ น้ำไอ้โซดาไหม
โอ้โซดา
มันฟองไหมเห็นบ่
น้ำสีก็สิเป็นเหล้าสีเนาะ
เหล้า น้ำสีก็คือซุ้มเหล้า
โอ้ โอ
เอาอย่างนี้ครับนี่ยังอีก
้
เขาบ่ซ้ำก็มีเด้
เข้านาบูดเลยอิหยังเนี่ย
เข้าจั่งใดครับบ่ซ้ำ
ฮะ เขานาบูดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วบ่อยากเฮ็ดกับนาบูดซะละเขานะ
อืม ครัวไข่เจียว
เขาสวยแล้วเขานาบูดนะ เจ้าลองเข้าไปใส่เบิ่งติล่ะนาบูดเบ้บ่ล่ะ เขาบ่ซ้ำกับเขาพัดนั่นเด้
<laughs>
เพลงไหนวะ
โอ้
เสียง
ข้าวผัด
เขาบ่ซ้ำ
เสียงเพลงไหน
ครัวไข่เจียวครับพี่น้องเมนูเพิ่นหลายเมนู
ช่วยยังไม่ตก เสียงเลย
มือจับเลย มันเสียแต่สีเสีย
ครับ
ทางพี่กำลังคุม
เบิดตัว
ตั้งแต่เปิดร้านมาครับขายดิบขายดีครับผมลูกค้าเขาทุกมือครับมากินฟรีบ่ได้มาซื้อเลย
<laughs> เป็นหยังอันนี้
รวมยังน่ะ
ปลาแดกบ่
ไม่ใช่ครับมันเป็นเล่นมายากลเด้ครับมายากลลง
โอ้ของบ่แม่นของปลอมที่เขาโซ่ตู้บ่นี่
ครับ นี่ครับบ่ซ่อนลงครับไม่กลครับไม่กลครับ โอ้
<laughs>
โอ้บ่ความครับผม
อืม
มายากลพี่น้อง
มาจากคน
กูบอกเขาโซ่ตู้แล้วนะ
กล อันซุ่มที่เขาเฮ็ดโซ่อยู่ในตู้แลกกันละ
นี่ เป็นพลาสติกนั่นแหละเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยแม่นแท้ๆเลย
โอ้แข็งได้ไหม
แข็งกิเลเลย
โอ้
โอ้ย
ข่อยฮู้แล้วอันลูกอมอันที่เขาเฮ็ดขายนั้นอันนี้นี่เอง
ถุงละ 5 บาทนะบ่
แม่นครับลูกอมนี่
อืม ลืมไตแฟตให้
อมช็อกโกแลตนะ
โอ้ยผู้แย่งไฟก็อืดอายขนาด
มันเป็นโอวัลติน
เอาเด้อครับไปอยากอมวนปิ่นมาอมเด้อ บ้านให้อมเอา
เอาอมเอาก็ได้โอ้เดี๋ยวค่อยปั้นเอาก็ได้ <laughs> เฮ็ดหยังบัดนี้
คนครับ
โอ้คนเนาะ นึกว่าคน กลายเป็นอันนั้นเลยเด้นี่เบิ่งทรงนี่เป็นทรงโอวัลติน
เออ
เอาน้ำตาลมาใส่ไปนี่
แม่น
โอ้เข้าท่าเช้าแข็งแล้วเนาะบัดนี้
แม่นครับซอแข็งแล้ว
โอ้ ฟีนแล้วฟีนแล้ว
เออพอดี
ปีนแล้วครับพี่น้องครับปีนแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวย่อมาดีกว่า
ฟีน
ย่อผม
โอ้อัน คลิปก่อนอัน
เดี๋ยวหาแก้วกันแก้วไปเนี่ยขอด้วยนี่
FC ถามหาคือบ่เห็นจานม่อน
โอ้บ่ครับบ่ค่อยได้ออกครับ
<laughs> แม่น อืม
มีแต่เขาครับ
บ่ค่อยได้ออก
มีแต่เขา
ห้องครับผม
เอาครับย่างเดี๋ยวสิถ่ายให้เพิ่นดูๆครับ ส่วนมากเพิ่นอายครับบ่ค่อยเข้ากล้อง
เพิ่นกินแต่ข้าวเจ้าครับบ่ค่อยกินข้าวกล้อง
อืม
เขาก็
บ่กินข้าวกล้อง เป็นสตาฟเองทั้งถ่ายทั้งแย่งไฟ
เอาท่านแล้ววะ
แล้วครับ
ใส่เอามานี่ดู
<laughs> เฮ็ดหยังกันนะ
มาเบิ่งดู
เพราะมันบักหลาย
ผ่านอยบ่
บ่หมอมาเลย
ผ่านบ่
แล้วกินยาอยู่โอ้ยกิน
เฮ็ดลงทานเสือตัว
เอาขึ้นข้างอันนั้น
เฮ็ดแล้วเราไปแจกคอนวอยกินเบิดเนี่ย
<laughs>
โอเค
โอ้เอาไส้เสียบไหม
ใส่ไหม
เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้
ใส่ไหมยังวะ
ตัดแล้วบ่นี่
ไอ้บ่ต้องเอาโทรศัพท์มาเฮ็ดซะมันเป็นแนวเงื่อนกันเออ แนวไลฟ์สดแหมไฟไลฟ์สดจ้ะ
โอ้ของข้อยมีอยู่เฮือน
บ่
ข้อยซื้อไว้แล้ว
คือบอกมา
บ่ได้เมื่อ
เมื่อบ่ล่ะ15มื้อ
ค่าโควิด
แต่ว่าบ่ได้มาอีกเด้
14 มื้อแล้วจั่งสิได้มา
14มื้อ
ผู้ใดเข้าจังหวัดสกลนครนี่ต้องกักตัว14 มื้อ
เจ้าถือตั้งแต่กระดานแรกแล้วสว่างแดนดินเลย
14 มือ
อือฮึ
14 มือ
อันคือบอก
น้องหานซะ
บ่เป็นหยังดอกเอารอบไหม
โอ
หรือไป้เซกาเลยบ่
เรื่องอย่างที่กานะคนละทางกัน
โอเค ไปบ้านข่อยนี่
บ่แล้วบ่สิ
เซกา
คนละทางกัน
ชิมขนมน่ะยังบ่เซาเผ็ดอยู่
เอานี่
มูกจะไหล
เว
โอ้ย
้ย
โอ้
เอานี่โอนติน
โอ้ โอวัลตินโอ้
อันขนมเมื่อกี้แหละ
บ่โอ้เจ้าซิมโลดซะ
เห็นบ่
มันร้อนเจ้ากินโลด
มีไผสิกินต้มไก่อยู่บ่
เอาต้มไปแหละ
เนี่ย
มันกินแปลกๆวะ
อือฮึ
เอ้าโอวัลตินผสมช็อกโกแลตแหม
โอ้แซ่บแล้วซะกินนำแหน่ซะ เปลี่ยนใจแล้ว
บ่
เดี๋ยว
<chuckles> มีช็อกโกแลตนำ
นางอีก
เดี๋ยวซิมเป็นเด้
โอ้ชิม
โดฮอนออกคอ
เป็นจั่งใดร้อนมะข้อยว่าร้อน
ฮอนแล้วเนาะ
บุญดู
ใส่ไปกับแรกเมื่อกี้นะ
ควันตุ้ยๆอยู่
โหแซ่บเลยแหละ
บ่
โอ
นมเลยนมเลย
ให้กินเนาะบ่แล้วเรียนหนีแล้วเว้ยเบิ่งบ่ให้ต้ม
้ โอ้เดี๋ยวค่อยเอาช้อนมาสูดเอาอยู่นี่ก็ได้นี่
บ่ให้กินน้ำถือหนีพร้อมเลย เสียงนี่ได้หน่อยเลย
มีใครจะกินต้มไก่ไห้ม
โอ เดี๋ยวครับพี่น้องหาอันจอกมาให้เอาก่อนครับ <chuckles>
ฮะ
อืม
ซอยแล้วครับพี่น้องซอยแล้ว
ครับผมซอยแล้วครับพี่น้องครับซอยทีๆครับพี่น้อง
อื้อฮือ ผักนี่ไว้แกมบ่นี่เบิ่งทรง
ผักแก้มครับผม
แม่ครับ
ผักกับครับแก้ม
อืมผักกับแกล้ม
ปลูกเองนะครับ
บ่เชื่อดอกไปซื้อมาเมื่อกี้นี่บอก
บ่
<laughs> แม่นบ่
<laughs> บอกกับเจ้าไปแล้วกินเมื่อกี้เลย
<laughs>
แม่ลำผิดก้อนแม่ลำผิดก้อน
อื้อฮือ
ลำผิดก้อนครับพี่น้อง
โอ้ส่องใกล้ๆ
ครับที่เด็ดครับ
โอ้โฮอย่างคัก
สุดยอดครับ นี่ครับผม
โอ้ ทั้งถ่ายทั้งแย่งไฟเนาะ
นี่ครับ นี่ครับผม ความกรอบครับ
โอ้โฮ
เนี่ย
บ่นึกว่าสิเอาลงถ้วยนี่ <chuckles> ลงรอยช็อกโกแลต
ครับผม ซิมเบิ่งครับพี่น้อง
อ๋อพร้อมแล้ว
โอ้โห
ลุยเลยเนาะกินไปย่างไป
ครับ
เนี่ยเผ็ดบ่
มันขึ้นดัง
นี่เอา
ทั้งกินทั้งไข่ครับควันเข้าตา
อืมมีเอฟเฟกต์นำ เอฟเฟกต์
อืม
มันนั่งไห้กันที่ว่า ไฮเอ็มวีหรือว่า
ดังไฟฟิง
อุ่นแล้วบ่
โอ้อ้าวลืมเอาไฟแฟลชมานำบัดนี้ผู้ถ่ายเอามืดจักหน่อยบัดนี้
เรียกแฟนอยู่นี่
อย่างน้อครับบัด
โอ้ส่องผู้
เล่นไฟแล้วครับเนี่ย
ว1เรียกว่า2
เล่นซ้าย
เหตุการณ์แทงไส้กันเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ รีบมาด่วนนะครับตอนนี้ว14ที่ถนนราชดำเนิน กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้
เอิ้นมีดมาปาด
อืม
ครับพี่กับมีได้หมด
เหลือว่าไปเปลี่ยนก็เลยว่าที่เท่าไหร่นี้
28
อืมชิมชิม ชิมชิม อื้อฮือ อืม อืม การนะการ ข้าวเหนียวอยู่ไสเนาะหาข้าวเหนียวก่อน
เอาผมรอเราบ้านเราบ่ พ่อเราอยู่ดิ
ฮะ
พ่อใหญ่เอาผมรอไหม การนุ่มเราถามหาพ่อใหญ่เอาผมรอเนี่ย
ใหญ่พ่อบ่ล่อไปไสเนาะ
แต่มืองานดีหน้าจักไปตายใส่ผู้นี้ ผมก็รู้บ่เหรอ
พ่อใหญ่พ่อบ่ล่อจักไปไสบ่
เอาเราเมียดึงหูสั่นโอ้ยอยาก
เล่าก็คือบ่มาคุ้มย่างใส่หมูเนาะมื้อนี้
จัก
เมื่อก่อนน่ะยังเห็นคุ้มย่างหมูหันอยู่
เมื่อบูหันเรามาทางนี้
ข้าวเหนียวครับพี่น้องได้มาแล้วชิมอีกก่อน อืม คือ
อะไรเนี่ย
อื้อหือ
เดี๋ยวนี้นี่เออจะเป็นลูกเลย
ผมออกจะสำอาง
เอ้ย
ไป
แม่ก็ยังแล้ว
ขอบบ่
หมดแล้ว
เป็นได้สั้นแล้วแต่ข่อย เอาเงินเดือนมาเทียบกันแม่
เรียนรู้ ดูว่าเท่าไหร่อยู่
เดือนเท่าไหร่พูดอ่ะจะบ่รู้เดือนไหนจะเขาสิให้บ่ให้บ่ได้รู้อยู่
แสบอยู่แสบอยู่แสบอยู่
แต่คือเดอะเบียดมั้งเลย
แสบอยู่แสบอยู่
เอา เอานั่งนั่งนั่ง
บอกว่าข่อยยืนเขาจะไปย่องผมตัว
โอ้กูสิหมดยามเย็นๆเสิร์ฟอาหารแล้วบ่จ่อย
บอก
ให้กูไปเฮ็ดดอกแนวนั้น
เออ
มันคนละอย่างกันเนาะ ไปเฮ็ดนั่นร้านดีแล้วเราไปเฮ็ดไฟรถให้ข่อยอยู่นะ
ธุระ
อิหยังเอิดเนี่ย
เยี่ยม
บ่ very good จำผิด <laughs> มาตั้งใกล้แท้
โอ้ยลืมช็อกโกแลตก่อน
Very good
นี่ก็คือ
น้ำจิ้มเฮ็ดได้เธอเดียวเด้อ
อืม
เธอสองเฮ็ดบ่ได้น้ำตาลสิเหี่ยอีก
มันแค่น้ำตาลลดน้ำตาลความ
เออ
ของแท้เหรอ
น้ำตาลไปใส่ละ
นี่
คือบ่เห็นมา
จักแล้ว
รู้จักเนาะ
ไปทางไหนน้อ บ่แม่นซอดซะพุ่น ไปบ่ได้ดอกติ
อืม
สนับสนุนโดย ห้วยไร่อารีนาอีลีน่าครับ2021นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้หยุดไปแล้วครับ
ขอ ขอความเสียใจด้วยนะครับ
ผู้สนับสนุนหลักเขา
ยังย่อลงได้บ่พ้นกล้องได้เห็นแค่ครึ่งตัวเลย
โอ้ พัดเนื้อของเนี่ย
อืม
บริวารซ้ำบ่เนี่ยเอา
เดี๋ยวเอาซ้
มาแล้วพี่น้องเบิร์ดแล้วเด้เนี่ย กินที่เบิร์ดเลย
โอ
อะไรควายไม่เหี้ยเว้ย
้ โอ
กรอบๆครับ ก้รอบๆรอบดึก
โอ้เงาเจ้าของบังส่องใกล้ๆก่อน โอ้โห
ทอนๆเลยเนี่ย
ซินเดอร์
เป็นข้อน้ำหนาว
<laughs> เอา
มาเลยพี่น้อง โอ้ครับ
<laughs> กินก่อน
ลำลาไหม
ลำลา
แม่ โอละนอ
<chuckles>
สาธุสาธุ แล้วหมดเวลาลงแล้วการล้ำสิได้อวย นาฬิกาแลนจอ พี่น้องครับ เขาก็สมควรเวลาเนาะ ไปหารับก่อนเนาะเว้ย
<chuckles>
นะครับอย่าลืมกดติดตามกดปักตะไคร้นะครับพี่น้องเอ้ยกด
กด subscribe
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ถึงก่อน
<chuckles> ครัวไข่เจียวบ่พ้อกัน
ครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับเด้อครัวไข่เจียวเมนูตามที่ว่าล่ะครับ
พ้อกัน <chuckles> พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องครัวไข่เจียว
ตาม ครับพอกันคลิปหน้า อาจจะไปอยู่หม้องใดบ่ฮู้ครับเพราะว่าบ่มีหม้องไปตอนนี้
<chuckles> อยู่หม้องเก่า
ครับถือกัก
แต่ว่าสิเฮ็ดหยังกิน
ยังบ่รู้ครับ
รอติดตามนะครับพี่น้องครัวไข่เจียวครับ
เขาให้กักตัว14มื้อของผม144มื้อครับผม หลายก็โควิดอีก
<chuckles> ครึ่งปี
ครับผมอยู่นี่แหละครับบ่มีงานอยู่
<chuckles>
ฝากถึง FC หลายๆนะครับเด้อบ่เอาเงินดอกครับขอแค่ติดตามก็พอ
<chuckles> กลับมาลาอีกเนาะ
ครับเดี๋ยวสิหาแนวไร้สาระให้พี่น้องเบิ่งได้หัวได้สม ซับซ่าอยู่เฮือนบ่มีหยังเฮ็ด
อืม
นะครับพี่น้อง
เอาครับพี่น้อง
ครับ
พ้อกันใหม่ครับครัวไข่เจียวคลิปหน้าครับผม
พอไหมครับ ขอบคุณครับผมโอ้ย
สวัสดีครับ
ต่อ
ต่อซอยต่อ ผู้ถ่ายก็สิกินได้นี่บ่ทันหมู่ล่ะ
นิ้วบอกได้นิ้ว
ครับเป็นกำลังใจนะครับเด้อโควิด พี่น้องประเทศไทยครับ สู้ๆครับผม
นิ้ว
ขอบคุณครับ